ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์เช้า 5 นาที Bitcoin แรงซื้อเพียบจับตามอง AVAX เตรียม Moon เปิด short อยู่เตรียมหนีให้ไว อัปเดตกราฟราคาวันนี้กันครับ คลิปนี้ไม่ใช่การชี้ชวนในการลงทุนแต่อย่างใด เมื่อวานนี้เติ้ลมีการเปิด short Bitcoin ไว้นะครับ ก็โดน stop profit ไปเรียบร้อยแล้วนะ ใครเปิด short อยู่มีแผนอย่างไร ก็ให้มันจบที่ stop loss นะ อย่าลาก อย่าพอร์ตแตก เดี๋ยวเจ็บตัวหนักนะครับ อัปเดตจากแผนตรงนี้ที่เติ้ลโพสต์ใน Facebook และใน Discord ใครยังไม่ได้เข้าใน Discord หรือห้อง Line ลิงก์อยู่ข้างล่างนะ ไปเข้ากันได้ครับ อัปเดตตัวของ Bitcoin กันหน่อยครับ แผนของเมื่อวานนี้เรียบร้อยแล้วนะครับสรรหาในการ short เหลือเกิน <laughs> เมื่อวานนี้เติ้ลเปิด short ไว้ที่ 28,600 นะครับ และมีการตั้ง stop profit ไว้ที่ 28,300 มันดีดขึ้นมาโดนเติ้ลก็เก็บกำไรตรงเนี้ยไปจ่ายค่าธรรมเนียมเรียบร้อยแล้ว ปัจจุบันราคายังดีดขึ้นมาอยู่ครับ เติ้ลมองว่าขึ้นมาถึงแนวต้านแล้ว ช่วงประมาณ 28,600 ถึง 28,800 เป็นแนวต้านของเขาตรงนี้ครับ ที่ต้องรอดูว่าจะอย่างไรต่อ เพราะในอดีตขึ้นมาแล้วชนร่วง ขึ้นมาแล้วไม่ผ่าน ขึ้นมาแล้วชนร่วง รวมถึงปัจจุบันชนรวมกันเนี่ยครั้งที่ 5 แล้วนะครับ ในภาพเล็กในภาพ 15 นาทีเกิดสัญญาณ bearish divergence มาแล้วนะครับ อยู่ที่แนวต้านมีสัญญาณ bearish divergence แล้วเหมือนจะมีแท่งเทียนกลับตัว bearish engulfing อ้าว เตรียมลงเตรียมพักตัวหรือเปล่า ตรงนี้ทุกคนใจเย็นๆนะ พูดมาทั้งหมดไม่ใช่แบบ อุ้ย ถ้ามันเตรียมลงแล้ว short กันดีกว่า ไม่ครับ สิ่งที่เติ้ลเปลี่ยนแผนก็คือว่า ถ้าเกิดชุดเนี้ยมันลงจริงนะครับ เติ้ลอาจจะจับจังหวะในการเล่นไม้ long สั้นๆนะ เมื่อวานเราคุยกันไว้ทั้งใน Discord แล้วก็ในห้องทีมแข่งเนี่ย เราคุยกันไว้ว่าถ้าเกิดรอบนี้เนี่ยเขาจะย่อครับ เดี๋ยวเราหาจังหวะเล่นกันเนี่ยช่วงประมาณ 28,000 ถึงประมาณ 28,100 อาจจะจับจังหวะในการเล่นเมื่อเขาย่อลงมาในช่วงนี้ ทำไมเราถึงไม่ควรเปิด short เพราะถ้าเราดูดีๆครับ เราซื้อที่ราคาปัจจุบัน stop ใกล้ๆเลยนะ ใกล้ๆเลยนะ ตรงนี้ แล้วลงมาที่ประมาณ 28,000 จะเห็นว่า risk reward ประมาณ 2 เท่า 2 เท่า โอเคไหมสำหรับเปิ้ลโอเค แต่ที่เติ้ลไม่โอเคคือ stop loss สั้น และเป็นการ short สวนเทรน เรายังไม่มีทางรู้ครับว่าแนวต้านเนี้ยจะถูกทำลายหรือไม่ รันเตอร์มุมมองว่า โอเค มันอาจจะคุ้มเสี่ยง แต่โอกาสลงเนี่ย ยังมองว่ายังไม่ค่อยมั่นใจนัก เติ้ลก็เลยไม่เลือกที่จะ short Bitcoin ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรอเล่น รอจังหวะที่ Bitcoin ดีขึ้นมาเสร็จเรียบร้อย เตรียมย่อพักตัวช่วง 28,000 หาจังหวะกลับตัวแล้วเล่นขึ้นไปเป้าเหนือ 30,000 นะครับ โดยถ้าเกิดเราอยากให้ Bitcoin ไปไกล สิ่งที่เขาจะต้องเกิดขึ้นคือ break 29,100 ครับ ซึ่งจะเป็นจุด เป็นจุด valid นะครับ invalid ของมุมมองฝั่งลง ถ้าเบรก29,200 จะเป็นจุดยอมแพ้หรือจุดที่ต้องเปลี่ยนว่าเฮ้ยเราไม่มองลงนะเตรียมมองขึ้นแล้วเติ้ลก็จะเล่นใน pattern แบบนี้กันไปนะครับใครมีมุมมองแบบไหนแลกเปลี่ยนกันหน่อยนะครับและเมื่อวานน่ารักมากๆเลยมีหลายคนพิมพ์คอมเมนต์แนะนำเติ้ลมานะเดี๋ยวเติ้ลจะปรับปรุงไปใช้ในครั้งต่อไปนะครับและเหรียญต่อมา AVAX AVAX เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่เติ้ลให้ไว้ในห้องTrade Setup ใน Discord นะครับใครยังไม่เข้าลิงก์อยู่ด้านล่างนะให้ไปตั้งแต่วันที่29 เดือน 3 แล้วเติ้ลก็เข้า AVAX ไปเนี่ยโอ้เข้าไปค่อนข้างนานแล้วครับปัจจุบัน AVAX ทรงสวยมากครับเติ้ลเข้าตั้งแต่14 17.10 ตอนเนี้ย 17.7 เรียบร้อยแล้วครับเป้า19นะครับ21 เป็นแนวต้านด้าน AVAX จากรูปนี้กลับมาที่ปัจจุบันบ้างครับซูมเข้าไปจะสังเกตเห็นว่า AVAX มีการ break out ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับมีการเรียบขึ้นมาเรียบร้อยแล้วทีเนี้ยถามว่าโอ๊ยเราจะเข้าเลยดีไหมสำหรับเติ้ลนะมุมมอง AVAX เติ้ลถือยาวดังนั้นเติ้ลก็คิดว่าเลยจุดเข้าเลยจุดเบรกมานิดมาหน่อยเนี่ยไม่เป็นไรหรอก ส่งผลแต่ risk reward ratio ไม่มากนะครับหรือใครที่ซีเรียสในเรื่องของจุดเข้าเราเห็นว่าโอ้ย AVAX เนี่ยมันมีการ break out ขึ้นมาเดี๋ยวเรารอลงมา pull back เราค่อยเข้าได้ไหมก็ได้นะครับแต่ถ้าคุณเข้าช่วงบริเวณนี้เติ้ลแนะนำว่าคุณ stop loss ต่ำกว่า 16.3 แล้ว run trend ขึ้นไปอันนี้คือจุดเข้าที่เติ้ลเข้ากันคำถามคือทำไม AVAX ถึงน่าสนใจอ้าวงงเลยปกติวิเคราะห์กราฟใหญ่ก่อนแล้วค่อยมาดูจุดเข้าอันนี้มาดูจุดเข้าก่อนแล้วดูภาพใหญ่ทำไมผมถึงสนใจ AVAX ครับสิ่งที่น่าสนใจเกิดจากกราฟ Time Frame Daily กราฟ Time Frame Day ทำ High ทำ Low ยก High และตรงนี้คือสิ่งที่น่าสนใจครับเขาทำ Higher High มาด้านบนเรียบร้อยเห็นไหมทำ Higher High ข้างล่างตรงเนี้ยเราสงสัยว่าคือหลุมหรือยังผมไม่รู้ครับว่าตรงเนี้ยคือหลุมหรือยังผมเลยกลับไปโฟกัส ก้อนเล็กๆข้างในนี้ซูมเข้าไปพอไปดูก้อนเล็กๆด้านในนี้ครับสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าโอ้ AVAX นะมีการย่อลงมาแรงเลย ย่อลงมาแรงมากนะครับปึ๊บทำ high ทำ low แล้วยก high ยก low อีกครั้งหนึ่งเติ้ลเลยมองว่าโอ้โหภาพใหญ่มองขึ้นแล้วภาพเล็กยังสามารถมองขึ้นได้อีก ทีเนี้ยต้องหาจังหวะในการซื้อและบังเอิญเจอ pattern ตรงนี้ถ้าเบรกขึ้นเราซัดเลยเพราะเรากรองมาตั้งแต่ภาพ time frame ใหญ่แล้วว่ามันน่าจะขึ้นโดยมุมมองของตัว AVAX ครับถ้าเกิดว่ามันหลุดนะมันหลุด 16.3 ตรงนี้มาเนี่ย ผมเล่นสั้นเนี่ย stop loss ใกล้ๆหนีก่อน ส่วนจุดที่จะมองว่า AVAX คงไม่ขึ้นต่อแล้ว หรือตรงนี้ไม่ใช่หลุมไม่ใช่จุดซื้อ จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องมองไปถึง low 13.9 เลย แต่ใครจะทนถึงตรงนั้นอ่ะ ผมไม่ทนหรอก ถ้าหลุด 16.3 แล้วไม่ใช่จุดซื้อ ค่อยหาจังหวะในการเข้าใหม่นะครับ ดังนั้น AVAX เติ้ล bias ครับกรองแต่ภาพใหญ่ว่าโอ้สวยดีดูใน1ชั่วโมง มีทรงที่เป็นทรงกลับเทรนด์มีการ break trend line เรากองมาหลายทีแล้วคิดว่าน่าจะขึ้น เราเลยเล่นในการถือยาวโดยมีเป้าราคาด้านบนครับ วัดฟิโบนัชชีออกมาครับ มีแนวต้านระยะสั้น 19 21 เป้าส่วนตัวอยู่ที่ 26 ครับ เป้ากาวจะมองว่าไม่เกินช่วง 30 เพราะเป็นช่วงแนวต้านเดิมของ AVAX ครับ ถ้าเกิดผมเลือก TP สักที่ได้นะ ก็ไป TP กันแถวๆ30 สมมุติเราดมกาวกันเรียบร้อยแล้วดมกาวกันเรียบร้อย เข้าราคาปัจจุบันเลยไปขายแถว 30 Risk Reward 8 เท่า ถือกันสักเดือน 2 เดือน ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่า ถ้าขึ้นเดือนหนึ่งคุ้มนะ Risk Reward 8 เท่า เสีย10,000ได้ 80,000 เสีย100,000ได้ 800,000 ผมว่าก็โอเคอะทนหน่อยเล่นแผน run trend แบบเนี้ยสบายใจกว่านะครับ นี่คือแผนของตัว AVAX ลองไปวางแผนดูนะ และแน่นอนนะแผนที่เติ้ลนำเสนออาจจะตลาดอาจจะคิดได้เหมือนผมก็ได้ ดังนั้นคุณควรต้องลง AVAX เท่าที่คุณยอมเสียได้นะครับ ไม่ใช่ว่าโอ้มันสวยมากๆ เรา all in เลยไม่เอานะ คุณอย่าเล่นพนันนะครับ เราลงทุนกันเนาะดูแลเงินของตัวเองด้วย สุดท้าย ARB เอายังไงครับ ARB เอายังไง ยังคง follow แผนเดิมครับ ตราบใดที่ ARB ยังไม่หลุด 1.3 เติ้ลยังมองว่าใครที่เปิดหน้า long เนี่ยยังโอเคอยู่ แต่ถ้าเกิดเปิดหน้า long อยู่แล้วแบบเฮ้ยมันจะขึ้นก็ไม่ขึ้น มันจะลงก็ไม่ลง มัน sideway ออกข้าง หลุด 1.3 อาจจะ TP ออกก่อนไหมนะครับ หรือไม่เป็นไร ทุนเราต่ำมาก ทุนเราโคตรต่ำเลย ก็เดี๋ยวรอดูว่าแนวรับช่วง 1.2 กว่าๆตรงนี้รับอยู่ไหม ใครจะเปิด short ตอนนี้ยังไม่แนะนำ ถึงแม้ว่าเราจะเห็นว่าราคาติดแนวต้าน 1.45 แต่โครงสร้างปัจจุบันนั้นยังคงเป็นขาขึ้นอยู่ และไม่มีใครมาบอกเราได้ว่าแนวต้าน 1.45 จะไม่ถูกทำลายตรงนี้ครับ เสาร์อาทิตย์เติ้ลมองว่า ARB Arbitrum อาจจะ sideway ออกข้าง เดี๋ยวรอวันจันทร์นะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น แช่งครับให้มันลง 1.2 แล้วเดี๋ยวเราค่อยรับของกัน ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาครับ กลับไปที่ Bitcoin ต้องดูว่าพี่บิตตรงเนี้ยนะครับ พี่บิตตรงเนี้ยจะลงเลยไหมนะ ถ้าลงเลยครับ ผมว่าเดี๋ยวจะมีโอกาสในการรับของกันช่วง 28,000 ระหว่างที่พี่บิดลง เหรียญไหนที่คุณเห็นว่าทรงสวย เหรียญไหนที่เห็นว่าแข็งแรง ลองหาจังหวะในการเข้าซื้อดูครับ อย่าง ARB เนี่ยเติ้ลก็รออยู่ตกรถ รอครับ ดีกว่าติดดอย เงินยังอยู่ที่เราไม่อยู่ที่เหรียญมูลค่ายังไม่เพิ่มไม่ลด ทนให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้ แล้วเดี๋ยวกำไรมาเองครับ เทรดเพื่อสุขภาพ อย่าให้การเทรดส่งผลต่อชีวิตของเราครับ เมื่อไหร่ที่คุณ happy เมื่อไหร่ที่คุณ โฟกัสกับงานได้ ไม่ได้ panic ไม่ได้กังวล ผมเชื่อว่า วิถีชีวิต ตรงนั้นเนี่ย และกำไรที่ได้มา มันจะได้มาจากความสบายใจนะครับ และถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับวิธีการนำเสนอตรงนี้ แนะนำเติ้ลได้เหมือนเดิมนะครับ อยากให้ผมวิเคราะห์เหรียญไหน เดี๋ยวเติ้ลจะเลือกมาบางเหรียญเพื่อมาวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยรักและชามะนาวส่วนนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย